สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพามาดูอ้นทั้งสองตัวนะครับท่านผู้ชม
เราจะมาดูอ้นกันนะครับว่า เราเลี้ยงเขาเนี่ยเราเลี้ยงกันยังไงน้องพี่เนาะเพราะว่า เรายังไม่เคยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูเลยนะครับว่า เขา การที่เขาอยู่เนี่ยเขาอยู่กันยังไงเขากินกันยังไงนะครับผม
ใช่
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพามาดูนะครับผม
ใช่
นี่ที่น้องพีนั่งอยู่นี่คือเขาเรียกว่าอะไรน้องพี
นี่ตัวนี้คือ
เขาเรียกว่าโอ่งนะครับผม
ใช่ โอ้
เราสามารถเรียกเขาในโอ่งได้นะครับ
นี่คือแคนดี้
นี่เรามาดูเขานะครับผม
ตัวเล็กแคนดี้กำลังนอนอยู่
นี่คือ
แคนดี้
หนูแคนดี้นะครับ
ใช่ ตัวอาจจะเล็ก แต่จริงๆเขาใหญ่มาก
หนูแคนดี้หนูแคนดี้ค่ะนี่นะครับผม ขยับแล้วนะครับ
เขาเริ่มเคลื่อนที่แล้ว
ดูนะครับผม อ้วนกลมมากๆเลยนะครับผม
ใช่ นิ่มๆ ถ้าเกิดเราจับไปเนี่ย
นี่คือเราเลี้ยงเขาในบ่อนี้นะครับ
โอ้โห
นี่คือที่อยู่ของเขานะครับผม
ใช่ แล้วก็มีไผ่ให้เขากิน ข้าวโพดให้เขากิน
ก็มีไผ่ มีอ้อยนะครับผมเราก็ใส่ไว้นะครับ แล้วก็
ใช่
ข้าวโพดนะครับผม เขาเริ่มขยับตัวนะ
ใช่
จริงๆ จริงๆเราสามารถที่จะจับเขาเล่นได้นะครับเดี๋ยวจะจับให้ดูนะครับ
ใช่
แคนดี้ค่ะ เดี๋ยวนะเขาถอยหลังปึ๊บ นี่แคนดี้ ตอนนี้แคนดี้ก็อายุ กี่เดือนแล้วครับน้องพี
ห้าเดือน
ห้าเดือนแล้วนะโอ้แคนดี้อายุห้าเดือนแล้วนะครับ
เร็วมาก ห้าเดือนแล้วนี่ ตัวเท่านี้เนี่ย
ตัวใหญ่ตัวโตมากเลยนะครับผมดูดูนะครับ
ใหญ่กว่ามือ
มาดูใกล้ๆเลยนะครับผม นี่คือหน้าตาเขานะครับ
ใช่
เราก็เลี้ยงเขาไว้ในนี้นะครับผม เขาก็ เวลาเขาหิวเขาก็กินนี้นะครับผมกินอ้อยนี่นะครับ มีอ้อยมีไผ่นะครับผมแล้วก็มีข้าวโพดนะครับ
ใช่
การให้อาหารก็ วันละหนึ่งครั้งนะครับผม กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ
ใช่ อยู่ในโอ่งนี่แหละ นี่คือบ้านของเขา
นี่คือบ้านของเขาเนาะ
กลมๆ ลึกๆ อย่างนี้
นี่เขาขึ้นมาข้างบนแล้วนี่ นี่น้องพีจับไว้นะน้องพีจับไว้นะ นี่ครับผม นี่คือน้องพีเล่นกับเขานะครับผม ลูบหัวไว้นะนี่เขาขึ้นมาเล่นด้วยนะครับ น่ารักมากๆเลย นี่คือแคนดี้นะครับ
ใช่
สวยมากๆเลยนะครับผม ตัวโตแล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่ โตเร็วมาก
เหมือนกับแมวเลย เดี๋ยวเราจะไปดูอีกตัวนะครับผม
โจอี้นอนอยู่
นี่คือโจอี้นะครับผม
ขยับแล้ว
อันนี้โจอี้นี่จะเป็นตัวผู้นะครับ โอ้ดูดู ดูโจอี้นะครับ
ตัวเท่าแมวเลย
ตัวใหญ่เบ้อเริ่ม แมวนี่ยังกลัวนะผม
ใช่ แมวไม่กล้ามาทำทำอะไรเลย
แมวยังกลัวเขานะครับ เพราะว่าเขาตัวใหญ่นะครับผม
ใหญ่กว่าอีก
เดี๋ยวจะจับให้ดูนะครับ นี่
โจอี้
นี่คือโจอี้นะ โจอี
ตอนนี้โจอี้
้ โจอี้
โจอี้ตัวใหญ่ๆ
เราลูกเขาลูก โอ้ย <laughs> นี่นะผม
ตอนนี้โจอี้เขาอายุ
โจอี้ก็กินเก่งเหมือนกันนะครับผม กินเก่งก็เลยอ้วนเหมือนกันนะครับผม
อืม อายุเขาเนี่ย เก้าเดือนแล้ว
ตอนนี้อายุเก้าเดือนแล้วนะครับผมใช่ไหมครับน้องพีเก้าเดือนแล้วนะโห
เร็วมาก
สุดยอดไปเลย ดูตัว จะเต็มโอ่งอยู่แล้วนะครับ
เดินแค่ตัวเดียวก็จะเต็มแล้วอ่ะ
นี่เขาจะขึ้นมาเล่นนะพี่
ใช่
แต่จริงๆป๋าจับป๋าจับเขาได้นะ แต่ว่าป๋าถือโทรศัพท์อยู่ไงมันก็เลย อ่าอาจจะจับยากนิดนึง
ใช่ เรามาพามาดูบ้าน
จริงๆเขาเล่นได้เหมือนกับ แคนดี้เลยนะครับผม
ใช่
แบบเดียวกันเลยนะครับ ดูดู ตัวใหญ่มาก เราจะจับเขาขึ้นมานะครับ ให้เขายืนตรงนี้ โอ้โห เป็นไงครับเพื่อนๆ ตัวใหญ่ไหมครับ <laughs> ตัว
เท่าแมว
ตัวใหญ่มากเลยนะครับผม
ใหญ่เท่าแมวอ่ะ
นี่เขาหนักประมาณสี่กิโลแล้วนะครับ
เป็นกิโล
น้ำหนักนี้สามารถที่จะขึ้นไปได้ถึง หกโลเจ็ดโลเลยนะครับผม ตัวใหญ่มากเลยนะครับผม ดูนะครับ นี่เราจับให้ดูนะครับ โอ้โห ดู ใหญ่เหลือเกิน
โอ่งมังกรคือบ้านของโจอี
ตัว้เบ้อเริ่มเลย
โอ่งมังกร คือบ้านของโจอี้ โอ่งมังกร
เขาก็อยู่ในนี้ครับ เขาก็กินทั้งวันนะครับผม กินอ้อย กินไผ่ กินข้าวโพด กินทั้งวันนะครับ
กินทุกวันเลย
นี่นะครับผม โห น้องพีกำลังลูบหัวเขาเล่นเลยนะครับผม น่ารักไหมน้องพี น่ารักมากเลยเนาะ
ใช่
โอ้โห ดูดู ยิ่งเกานะครับผม ยิ่งเกายิ่งแบบว่ายิ่งนิ่งนะครับผม นิ่งให้เราเล่นนะครับผม เพราะว่าเขาก็อยากเล่นกับเราอยู่แล้วนะครับ เกาหูสิ เกาหู เกาหัว เกาแก้มด้วย <laughs> <laughs> เขาก็แบบว่าน่ารักน่ารักนะครับผมแบบ เวลาพาออกมาเล่นข้างนอกนี่ก็จะวิ่งเล่นนะครับผม
ใช่
ดูนะครับเพื่อนๆ ดูใกล้ๆนะครับผม นี่เวลาที่เขาอยู่ใน ในบ้านเขานี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ
บ้านเขาคือโอ่ง
เขาจะกินแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน แล้วก็เดินเล่น
แล้วก็เดินเล่นอยู่ในนี้แหละ
โจอี้ตัวใหญ่แล้วก็อ้วนมากๆเลย
ดูนะครับผม เขาจะฟังเสียงเรานะครับ เวลาที่เราพูดนะครับผม นี่ขยับตัวแล้ว โอ้ดูดูดู อ้วน ตัวใหญ่มาก
เหมือนคาปิบาร่าเลย
<laughs> แต่ว่าคาปิบาร่าจะตัวใหญ่นะครับผม จริงจริงๆป่าก็อยากเลี้ยงเหมือนกันนะ
ใช่
คาปิบาร่า แต่ว่าราคานี่มันแพงเหลือเกิน
แล้วมันก็อยู่ต่างประเทศด้วย
บ้านเราก็มีขายแล้ว วันนี้นะครับผมเราก็พามาดูนะครับผม ที่อยู่ของน้องอ้นนะครับผมว่าเขาอยู่กันยังไงนะครับ เขากินกันยังไงนะครับผม
ใช่
อ่า นี่นะครับข้าวโพด อ้อย ไผ่นะครับผม ก็กินแล้วก็นอนอยู่อย่างนี้นะครับผมทั้งวันนะครับผม
ใช่
นี่คือพี่โจอี้นะครับผม ตอนนี้อายุเก้าเดือนแล้ว ไหนเราไปดู แคนดี้สิ นี่คือแคนดี้อายุห้าเดือนแล้วนะครับ กลมน่ารักมาก อ่าน้องพีครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกด ซับสไครบ์ นะคะท่านผู้ชม เย้
ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับน้องพีบ๊ายบาย